WhiteBearZ。
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกับผม WhiteBearZ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานใบตั้งร้านอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เอาไว้ซื้อของแทน มันใช้ยังไงนะ ก็อย่างเช่น สถานการณ์นี้ที่ผมเผชิญอยู่ก็คือ ผมจะต้องมาซื้อเตาหลอมกับค้อนนะครับ Oridecon Hammer ซึ่งมันหนักมาก ทำให้ผมจะต้องเดินไปกลับไปกลับตลอดเวลาระหว่าง Kafra กับนายช่างที่ขายค้อนนะ ทีนี้มันก็จะมีอยู่ 2 วิธีในการแก้ไข คือการซื้อ Kafra Bell มาเปิดให้ NPC Kafra มันอยู่ที่ห้องนี้เลย หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้ใบตั้งร้านนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำการใช้กัน ก็แกะออกมาได้เลยนะ จากนั้นก็ผม run macro ซื้อของเอาไว้ ซื้อค้อน ซื้อเสร็จปุ๊บกดตั้งร้าน แล้วก็ตั้งมันต่อเลย ตั้งเสร็จก็ cancel ทิ้ง โอ้กดเดิน ยกเลิก ทีนี้ของไปไหนครับ ของเข้า Rodex ค้อน 300 อันจะมาอยู่ในนี้แทน ทีนี้เราก็จะทำอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆสต็อกเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกสักทีหนึ่ง เราก็สต็อกค้อนเอาไว้ สต็อกค้อนนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปเดินไปกับ Kafra บ่อยๆ สต็อกค้อนไปเรื่อยๆ ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าทำไม Gravity ไม่ทำค้อนให้น้ำหนักเบาๆ จะได้ซื้อทีเดียว 30,000 อันไปเลย ซื้อได้ทีละ 300เนี่ยน้ำหนักหนักมาก ค้อนหนักมาก ค้อน Oridecon Hammer อ่ะสมมุติถ้าเราซื้อจนพอใจแล้ว ทีนี้เราจะเอาของไปเทลงไปใน Kafra ยังไง ก็เดินไปที่ Kafra ครับ เปิด Kafra ขึ้นมาค้างไปเลย แล้วก็เปิดดูที่จดหมายเรานะครับ มันจะมีของอยู่ในนี้ เราก็กดรับทั้งหมดได้เลย และกด Alternate ค้างไว้ คลิกขวาที่ตัวค้อนมันจะเป็นเหมือน shortcut ในการเอาค้อนเข้าไปใน Storage นะครับ ก็กดรับทั้งหมด รับทั้งหมด Alternate คลิกขวา รับทั้งหมด Alternate คลิกขวา ก็ประมาณนี้ จะได้ไม่เสียเขาเรียกจะได้ประหยัดรอบในการเดินครับทำเวลาซื้อของได้เร็วขึ้นด้วย ใบตั้งร้าน งงไหม <laughs> ซื้อของด้วยใบตั้งร้าน แปลกดีเหมือนกัน แต่ก็ต้องทำวิธีนี้แหละ ถ้าเราไม่อยากเสีย Kafra Bell นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากที่เข้ามารับชมกันนะครับ สวัสดีครับ